ดาวน์โหลดไฟล์จำพวก Microsoft Office จากในเมลหรือ internet มา บนระบบปฏิบัติการ Windows แล้วอ่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสุทธิโชคนะครับผมก็เป็นคำถามยอดฮิตนะครับสำหรับที่ มีการ เซฟไฟล์จาก ไฟล์แนบจากเมลบ้าง หรือไฟล์ที่ได้รับจาก internet นะครับในหลาย ๆ ครั้งนะครับจำพวก Microsoft Office โดยส่วนใหญ่ก็ Microsoft Word นะครับ .doc แล้วกด Enter ไปปุ๊บ ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจออย่าง JAWS for Windows หรือ NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์หรือ Vocalizer ต่าง ๆ เนี่ย แล้วไม่สามารถอ่านได้นะครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างผมดาวน์โหลดมาแล้วเมื่อกี้ ผมดาวน์โหลดไฟล์แนบ
แบบที่ทำไว้เอง
นี่
.doc 2 of 2
แบบที่ทำไว้เองอันเนี้ยเดี๋ยวผมกด Enter ปั๊บเปิดขึ้นมาละ
แบบที่ทำไว้เอง .doc วงเล็บเปิด protected view วงเล็บปิด Word document
เอ้า เขาจะบอกว่าเป็น protected view นะครับ ก็คือถูกป้องกันไว้ คือจริง ๆ ถ้าคน
Edit read on
อันเนี้ย edit
Edit read only แบบบันทึกการให้บอก
เนี่ย edit read only อันนี้ยังพออ่านได้นะ ก็คืออ่านได้อย่างเดียว แต่แก้ไขอะไรไม่ได้เลย เออ อันนี้ยังดีอ่านได้บางอันอ่านไม่ได้เลยเนี่ย
Edit read only แบบบันทึกการ Edit read only แบบบันทึกการ
นะก็กดลูกศรได้เฉพาะบรรทัดแรกเนี่ย edit read only ตรงเนี้ยอ่ะโอเค แล้วจะแก้ไขอย่างไรทำให้สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้ก็คือเขา protect หรือป้องกันอยู่นะครับ เราก็ alternate F4 ปิดตัวนี้ ก่อนปั๊บ
New folder window items view
ได้ไฟล์มาเมื่อเซฟไฟล์มาอยู่ใน my document หรือ document ของเรานะครับอย่างเช่น
1 1 box แบบที่ทำไว้เอง .doc 2 of 2
มี 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 นะครับผมอยู่ที่ หน้าไฟล์ตัวไฟล์เนี้ยยังไม่ต้องเปิดไฟล์นะครับ อย่างเช่นแบบที่ทำไว้เอง
แบบที่ทำไว้เอง .doc item
.doc สำหรับบริการหมอคอมเนี่ยไฟล์นี้นะครับ .doc ตัวนี้ให้เข้า property นะครับ คุณจะกด alternate enter ก็ได้ปุ๊บ
แบบที่ทำไว้เอง .doc properties dialog general property
เนี่ยครับ เข้าที่ property ของไฟล์นี้ คุณจะกด กลุ่ม application หรือ shift F10 ฟังก์ชัน shift F10 อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนหา property enter เข้ามาที่ตรงนี้ เสร็จแล้วพอเข้ามาที่ property ของไฟล์นี้ หรือคุณสมบัติของไฟล์นี้ให้แท็บไปหาคำว่า unblock ครับผม
Hidden checkbox not check alt plus H
กดแท็บไปนะครับ
Advanced button alt plus D
แท็บอีกครับ
Unblock checkbox not check alt plus K
นี่ครับ unblock checkbox not check จริงๆ เขามีคีย์ลัดด้วยนะ
Advanced unblock checkbox not check alt plus K
alternate K ก็ได้ unblock ครับ แท็บมาเจอ unblock ปุ๊บ space bar ไปที่ unblock
Space check
เขาก็จะเช็คที่ unblock นะครับ แล้วแท็บไปที่ OK
OK button
space bar ไปปุ๊บ
Unknown new folder window items view แบบที่
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ไฟล์นี้ เดี๋ยวครับ
1 1 off แบบที่ทำไว้เอง dot doc 2
ไฟล์นี้ก็จะอ่านได้ละผมลองกด enter นะครับ อ่านและแก้ไขได้ด้วยปั๊บ
เพแบบที่ทำไว้เอง dot doc compatibility mode Word Micro
นี่เขาบอกว่าเป็น compatibility mode แล้วเนี่ยครับ
คอมพิวเตอร์และ blank 2 3วันที่ 20 ชื่อผู้รับบริการเพศ
นี่ อ่านได้แล้วครับ ผมก็กดลูกศรขึ้นลงจะพิมพ์ลงไปก็ได้เนี่ย
I S D F
SDF เนี่ยครับ
P S
page add อย่างเงี้ยผมพิมพ์อ่ะผมก็ alternate F4
Microsoft Don't Save
แล้ว don't save นะ ครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะกลับมาอ่านและเขียนก็คือ
Word New Folder
edit ไฟล์นี้ได้แล้ว อีกวิธีที่ 2 ครับ พี่โจเมืองนนท์หรือคุณจตุพลหนูท่าทองหัวหน้าฝ่าย ICT นะครับมูลนิธิคนตาบอดไทยก็แนะนำผมมาก็นำความรู้มาบอกต่อครับอ่ะ
1 1 off 2
ผมไปที่โฟลเดอร์ที่ผมทำไว้อีกอันหนึ่งที่ผมก็เซฟไฟล์นี้มาเหมือนกัน
Item Selected
เนี่ยครับ ไฟล์เดียวกันเลย
แบบที่ทำไว้เอง dot doc I
ไฟล์นี้ยังเป็น protected view นะครับ ผมกด enter ไปปุ๊บ
Opening Word แบบที่ทำไว้เอง dot doc วงเล็บเปิด Protected view วงเล็บปิด Word Document
นี่ครับ เขายังบอกเป็น protected view นะครับ ก็คือเป็น
Edit Read Only แบบบันทึกการ
edit read only คืออ่านได้อย่างเดียวนะครับผม อ่ะ ปิดไป วิธีที่2มาไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด ขออภัย เอามา เอามา เดี๋ยวบอกผิดนะครับยังไม่ต้องปิด
1 Win
อ่ะ แต่ผมก็ปิดไป อ่ะ กรณีที่เจอแบบเนี้ย อ่ะ แล้วคุณเจอไฟล์ กด enter ไปที่ไฟล์นั้นปั๊บ เปิดขึ้นมาปั๊บ
Opening Word
เขาจะบอกว่าเป็น
แบบที่ทำไว้เอง dot doc วงเล็บเปิด Protected view วงเล็บปิด Word Document
protected view นะครับ ก็ให้กดปุ่ม F6 หนึ่งครั้งครับผม
Pane
โอ้เขาพูดว่า pane เหรอ อ่ะ ผมเมื่อกด pane ปุ๊บให้แท็บหนึ่งครั้ง
Protected view grouping Enable Editing button
นี่ครับ กด F6 หนึ่งทีแล้วคุณแท็บมาเนี่ยครับ คุณจะเจอคำว่า
Enable Editing button Focus
enable editing button อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
1 Windows
แต่ละเครื่องเนี่ยอาจจะอ่านไม่เหมือนกันเนาะ
แบบที่ทำไว้เอง dot
อ่ะผมอยู่ที่ไฟล์นั้นเปิดไฟล์เข้าไปปุ๊บ enter เข้าไป
Opening Word แบบที่ทำไว้เอง dot doc วงเล็บเปิด Protected view วงเล็บ
เขาขึ้นเป็น protected view อย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้กดปุ่ม F6 หนึ่งครั้ง
Pane
เครื่องผมพูดว่า pane นะครับ แล้วกดแท็บครับ
Protected view grouping Enable Editing button
เขาจะขึ้นคำว่าให้ enable protected view ก็คือปลดบล็อกนี่ก็คือ unblock นั่นเอง space bar ตรงนี้ได้เลยครับ
Space
คราวนี้ครับ
แบบที่ทำไว้เอง dot doc compatibility mode
ก็จะเปลี่ยนจาก protected เป็น compatibility compatible แล้วนะครับผม นี่ครับ
แบบ คอมพิวเตอร์และ
อ่านได้แล้ว
blank 2 3 4 วันที่ 21 มิถุนายน 2000 ชื่อผู้รับบริการ I S S D D วัชื่อผู้รับบริการ
เนี่ยผมก็กดลูกศรขึ้นลง ชื่อบริการปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
S D D F
ก็สามารถที่จะ edit แก้ไขได้ด้วยนะครับ โอเค don't save เรียบร้อยแล้วนะครับ
Microsoft Don't Save Word 1 Windows Icon
ตอนนี้ไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์ก็มี 2 วิธีการนะครับ ที่คุณจะ unblock หรือว่าคุณจะ enable protected view กันได้แล้วก็นำความรู้มาบอกกันนะครับ กับบริการหมอคอม 1414 plus สำหรับใครที่ช่วงนี้เรียนออนไลน์ ใครที่ช่วงนี้เริ่มมาทำงานเกี่ยวกับในส่วนของการรับส่งไฟล์ผ่านเมล เจอปัญหาก็แก้ไขด้วย 2 วิธีแบบนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามกับบริการหมอคอม 1414 plus จากทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาครับ ผมสิโชควรินันท์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม อุ้ย พูดผิดแล้วครับ ต้องเป็น enable editing view ไม่ใช่ protected view นะครับ enable editing view เพิ่งมารู้ตัวตอนตัดต่อครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว